นี่ถ้าแบตไม่หมดนะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ยิงหัวยิงหัวยิงแขนหน่อยยิงแขนโอ้ยโอ้ยยิงท้องโอ้ หน้าอกหน้าอกโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันเนอะ นี่โอ้โหปืนฉีดน้ำสมัยนี้ ก้าวล้ำพัฒนาไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหก็มีสายชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่มาให้พร้อมเลยครับแบตเตอรี่ก็มาในรูปทรงของพานท้ายแบบนี้เลยเวลาที่เราจะ ถอดแบตเตอรี่ออกกดตรงนี้ผมกดตรงนี้แล้วก็ดึงออกแบบนี้เลยอยากได้แบบไหนสีอะไรเลือกสั่งได้เลยนะครับผมไปพร้อมเติมน้ำแล้ว reload ไปจัดไป โอ้โหมันอ่ะแล้วเป็นระบบยิงแบบ auto ด้วยแล้วโอ้โห อ๋อแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเวลาที่ออกไปเล่นสงกรานต์นอกบ้านหรืออยู่ท้ายรถกระบะแบตเตอรี่ตัวนี้หมดทำยังไงเราสามารถปั๊มฉีดแบบ manual ได้ด้วยนะผมนี่ฉีดเข้าไปผมนี่นี่นี่ นี่นี่แบบนี้เลย <laughs> นี่ปั๊มฉีด manual ได้เลยแบบนี้ขอตัวผมไปฝึกซ้อมไว้ต่อสู้ตอนสงกรานต์ก่อนเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม ยิงหัวยิงท้องยิงอก โอ้ สุดจริง น้ำเติมแล้ว reload แบตเตอรี่เข้าไป พร้อม ยิงหัวเลยยิงหัวยิงหัว ยิงท้องโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเนอะปืนฉีดน้ำระบบ full auto นะครับผมโอ้ยอ๋อโทษทีโทษทีแล้วคิดไปแล้วลืมบอกไปครับว่าปืนฉีดน้ำรุ่นนี้ มีไฟด้วย นี่เขาจะเป็นแถบไฟครับผมแบบนี้เลยอันนี้กลางวันก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อเนี่ยผม โอ้นี่ขนาดกลางวันนะเนี่ยดูดิอันนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โหมีไฟสองฝั่งเลยอ่ะ สุดจริงเราจะเปิดฝาเติมน้ำตรงนี้นะครับผม นี่โอ้วัสดุเขา โอเคเลยนะครับผมแล้วก็นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาที่เราออกไปเล่นเผื่อแบตเตอรี่หมดทำยังไงครับนี่ก็เป็นระบบปั๊ม manual เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นี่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  นี่โอ้โหเป็นไงอะปืนฉีดน้ำระบบ two in one นะผมไปขอตัวไปจัดการข้าศึกต่อกันเด้อ โอ้มันเลยอ่ะ โอ้โหสุดจริงนี่จัดไปครับปืนฉีดน้ำแบบนี้ใกล้สงกรานต์แล้วเอ้ยจัดเลย